สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้ก็จะพามาจัดงานส่งลูกค้ากันนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะมีจัดส่งของอยู่หลายเจ้าเหมือนกันนะคะ มีทั้งเส้น 12 มิลนะคะ ที่เป็นเส้นมาตรฐานทั่วไป แล้วก็เส้นเล็ก 6 มิล เส้นเล็ก 6 มิลนี่ทำลายออกมาได้สวยงามและหลากหลายมากเลยนะคะ เส้น 6 มิลจะเป็นเส้นเล็กนะคะ อันนี้จะจัดนะคะเป็นเส้นพลาสติกนะคะ จัดส่งให้ลูกค้า จะมีทั้งเส้นพลาสติกและอุปกรณ์มากมายเลยนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 093 053 2316 นะคะ จดไว้เลยนะคะ หาปากกามาจดไว้เลยนะคะ 093 053 2316 นะคะสำหรับแม่ๆที่ดูอยู่นะคะ แล้วก็อยากสั่งซื้อก็สามารถติดต่อทางเบอร์นี้ได้นะคะ หรือว่าจะเช็คให้ชัวร์ก่อนก็ได้นะคะส่อง Facebook ดูก็ได้ ตะกร้าสานบ้านนานะทุกคน ตัวนี้ลูกค้ารับเป็นสีละครึ่งกิโลนะคะ ตัวนี้ นี่ อ๋อไม่ใช่ ตัวนี้ลูกค้าจะรับเป็น3สี 2 กิโลนะคะ แล้วก็จะจัดไปนะคะ นี่ รวมได้นะคะ ทุกคนรวมสีได้ จะเอาเป็นแบบว่าม้วน 2 กิโลก็ได้นะคะ ถ้าเป็นม้วนนะคะ เส้น 12 มิล เป็นม้วนม้วนละ 2 กิโลนะคะ หรือจะแบ่งนะคะ เป็น 1 กิโลรวม 3 สีก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นสีละครึ่งกิโล หรือว่าจะเป็นสีละ 1 กิโลก็ได้นะคะ สายยางของเราก็มีนะคะ เราจะแบ่งเป็นเมตรนะคะ ทุกคน หรือว่าใครอยากได้ยกม้วนก็ได้นะคะ ราคายกม้วนกับราคาแบ่งขายนะคะ จะคนละราคากันนะคะ ถ้าใครใช้อยู่ประจำแล้วก็ใช้เยอะนะคะ แนะนำให้สั่งแบบยกม้วนนะคะ คุ้มมากๆ คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ นี่ก็จะจัดเส้นนะคะ วันนี้จัดกัน2คนนะคะ จัดกับแม่นะคะ นี่จะมีแอดมินแล้วก็แม่นะคะ จัดกัน2คนนะคะ วันนี้ จัดกันไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ ยาวๆไปนะคะ จัดกันไปทีละเจ้านะคะ ลูกค้าสั่งมานะคะ เราก็จะจดออเดอร์ลงนะคะ ช่วงเช้าก็รีบจัดให้เสร็จแต่เช้านะคะ ถ้าเสร็จแต่เช้าสายๆมาก็จะได้รับลูกค้าเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ถ้าจัดทันก็ ส่งวันนั้นเลยนะคะ นี่ ช่วงเช้าถ้าตื่นเช้าขึ้นมา6โมงนะคะ ก็มาจัดเลยนะคะ พี่สาวก็จะเป็น คนที่อยู่ในครัวนะคะทำกับข้าวช่วงเช้าให้นะคะ แต่ก่อนเราก็จะเข้าครัวเองนะคะ เพราะว่างานมันเยอะขึ้น จะเข้าครัวเองก็จะสายไปอีกนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนรับออเดอร์ รับงานรับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องมาจดออเดอร์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้พี่สาวรับผิดชอบหน้าที่ในครัวไปนะคะ แล้วเราก็มานั่งรับออเดอร์จดออเดอร์ตั้งแต่ สั่งมาตอนกลางคืน ตอนดึกๆตอนเราเข้านอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ มาจดนะคะ จดแล้วก็ ทำการจัดไว้รอนะคะ พี่สาวทำกับข้าวเสร็จก็จะมาดูนะคะ อันนี้คือช่วงเช้ายังไม่มีใครอาบน้ำเลยสักคนนะทุกคน ตื่นเช้ามาก็แยกย้ายกันทำหน้าที่ของแต่ละคนนะคะ นี่ใครเสร็จก่อนก็มาจัดของก่อนอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ก็แยกย้ายกันไปทีละเจ้าจัดกันไปทีละเจ้านะคะ ลูกค้าบางคนก็รับทั้งเส้น 12 มิลทั้งเส้น 6 มิลเลยนะคะ บางคนก็ถนัดเส้น 12 มิลมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้เป็นเส้น 12 มิลไป เราก็จะเลือกสีที่ลูกค้าต้องการนะคะ แต่ว่าก็มี บางเจ้าเหมือนกันที่สั่งมา แบบว่าอยากได้ของด่วน แต่ว่าสั่งมาช่วง 10 โมง 11 โมงพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางสีไม่มีเราก็จัดสีอื่นไปแทนให้นะคะ ถ้าติดต่อลูกค้าไม่ได้นะ แต่ถ้าติดต่อลูกค้าได้เราก็จะติดต่อหาลูกค้านะคะ ว่าถ้าสีนู้นสีนี้ไม่มีแล้วสีอื่นแทนไหม แต่บางทีก็ไม่ได้ติดต่อหาเหมือนกันนะคะ สีไม่มีนะคะ ขาดก็เอาสีที่ใกล้เคียงเข้าไปให้แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จัดเป็น 3 สีนะคะ 3 สี 1 กิโลก็จะใส่กันไปยาวๆแบบนี้เลย อุปกรณ์ก็มีหลายอย่างนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหูกระเป๋านะคะ ไม่ว่าจะเป็น สายยางทำหูกระเป๋า ตุ๊กตาติดกระเป๋าขนฟุ้งฟิ้ง ตัวคาดปากกระเป๋าสาย PVC อะไรเยอะแยะมากมาย ใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ 093 053 2316 นะคะ ติดต่อทางนี้ได้เลยนะคะ สำหรับใครอยากสั่งซื้อเส้นพลาสติกเนาะสำหรับที่ใครที่เข้ามาดูจนจบคลิปก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะ เราก็จะจัดงานส่งแบบนี้ทุกเช้าเลยนะคะ ก็จะมี บางเจ้าอยู่เหมือนกันนะคะ ที่คุยช่วงดึกๆ แล้วตื่นเช้าขึ้นมาก็อาจจะลืมอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็บางเจ้าจดไว้นะคะ จดไว้หลายที่ก็ ทำให้ออเดอร์ลูกค้าตกหล่นอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งออก ข้างนอกบ้างก็จะจดใส่โทรศัพท์ ของพี่สาวบ้างจดในโทรศัพท์ของแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีตกหล่นบ้างก็มีนะคะ ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ ก็จะทำให้ เต็มที่และดีที่สุดเนาะทุกคน นี่ก็จะจัดงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ติดต่อหาลูกค้าเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะมีลวดด้วยนะทุกคน มีลวดอันนี้คือมาตัดลวดนะคะ ลวด1กิโลนะคะ ครึ่งกิโลก็ได้นะคะ นี่1กิโลครึ่งกิโลเราก็ตัดให้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพามาทำอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ